ค่ะ วันนี้อุ๋ยจะพามาดูอาหารว่างช่วงกินคีโตนะคะ ของอุ๋ยก็จะมี กากหมูนะคะทุกคนที่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีไข่นะคะ อันนี้ไข่ไก่แต่ว่ามันเป็นเปลือกสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนัท เป็น ถั่วพาทาชิโอนะคะพาทาชิโอพูดเรียกชื่อถูกไหม นี่ถูกไหม ถั่วปากอ้าเหรอบ้านเราเรียก ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์อบอันนี้อร่อยชอบมาก อันนี้ก็ชอบนะคะ อันนี้เป็น วอลนัทนะคะ อันนี้อุ๋ยก็กินได้แต่ว่าอุ๋ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันไม่ใช่ แบบ อะไรที่อร่อยมากๆสำหรับอุ๋ยอะ อันนี้เป็นถั่วลิสงนะคะ อันนี้อุ๋ยก็ไม่ค่อยชอบ อุ๋ยจะชอบอยู่สองอันนี้ แต่ก็กินแหละ แต่ว่าชอบสองตัวนี้มากสุด แล้วก็จะกินไข่ จะกิน กากหมูนะคะทุกคน บรรดาอาหารว่าง ก็จะมีแอปเปิลบ้างบางครั้งนะคะ ของบางวันนะ แต่ว่านั่นก็คือผลไม้อย่างเดียวที่อุ๋ยกิน แล้วก็มีราสเบอร์รี่บ้างบางครั้งนะคะ